ใครยัง move on จากฟุตบอลโลกไม่ได้มั่งครับ ซึ่งผมก็คาดว่าน่าจะมีหลายๆคนนะที่จะ move on ไม่ได้ไปอีกนานเลยนะกับฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ ซึ่งมันสุดยอดมากๆ มันมีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยเฉพาะทีมชาติอาร์เจนตินาที่คว้าแชมป์โลกมาได้นะครับ ทั้งที่นัดแรกนะแพ้ซาอุด้วยซ้ำไป เปิดสนามมาด้วยความที่แบบช็อกโลกกันเลยทีเดียวนะฮะ ถึงขนาดที่ว่าเจ้าชายซาอุแจกรถแจกราให้กับนักเตะก็เป็นว่าเล่นประหนึ่งว่าเป็นแชมป์ไปแล้วนะฮะ <laughs> ซึ่ง ซึ่งสุดท้ายก็กลายเป็นอาร์เจนตินานี่แหละที่แพ้นัดแรกแต่แล้วก็ไม่แล้วไม่แพ้ใครอีกเลยนะครับ จน ชนะเลิศไปนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงปีกคนหนึ่งที่ผม move on ไม่ได้จริงๆกับเขานะครับ ก็คืออังเคล ดิมาเรียนะครับ ซึ่งเราเห็นเขามานานแล้วแหละ ตั้งแต่สมัยเล่นอยู่เล่นอยู่กับแมนยูก็ดีนะฮะ อยู่เรอัลมาดริดก็ดีนะครับ หรือย้ายไปอยู่ปารีสก็ดี เราจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าดิมาเรียเนี่ยเป็นปีกขวานะฮะ เพราะว่าเขาถนัดซ้ายนะ เป็นปีกประเภทที่ว่าเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิงนะฮะ หรือจะเปิดก็ได้ จะเปิดก็ได้ เพราะเขาเขาก็สามารถเท้าขวาได้ประมาณหนึ่งฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดเป็นเท้าข้างถนัดนะครับ เพราะขนาดเปิดบางทีมันยังใช้เท้าซ้ายเปิดเลย <laughs> บางทีมันใช้เท้าซ้ายเปิดปั่นซ้ายก้อยเอาเลยนะครับ บางทีนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าดิมาเรียเนี่ยเป็นปีกประเภทนั้น แต่ความที่เขาถนัดทางด้านนั้นนะครับ การโจมตี การลากเลื้อยทางฝั่งขวานะครับ แต่ ความเซอร์ไพรส์นะครับ อย่างหนึ่งมันเกิดขึ้นในฟุตบอลโลกนัดสุดท้ายเลยนะครับ ซึ่งก็คือในการทำงานร่วมกับสโคลารีนะครับ เลโอเนล สโคลารีโค้ชของอาร์เจนตินาเนี่ยครับซึ่งดิมาเรียเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเขาไม่เคยคาดหวังนะครับว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่า หรือว่าจะได้ลง เล่นไหมนะครับ เพราะว่าผู้เล่นในอาร์เจนตินาหลายๆคนเนี่ยสามารถเป็นตัวจริงได้กันเหมือนกันหมดทุกคนครับ แต่ว่าในในเกมนั้นเนี่ยในก่อนที่จะเริ่มเกมเนี่ยสโคลารีได้เป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเขานะครับ แล้วก็ถูกเลโอเนล สโคลารีนะครับแกงเข้าให้ <laughs> โดย โดยการที่ว่าดิมาเรียได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยถูกเรียกมาซักซ้อมนะครับว่าเขาจะต้องยืนตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตอนที่ซ้อมกันอยู่เนี่ยสโคลารีก็จับดิมาเรียยืนฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับที่เป็นตำแหน่งที่ดิมาเรียถนัดนะครับได้มีการกางไว้บอร์ดขึ้นมาแล้วเออนายจะต้องทำแบบนี้นะการที่นายจะต้องเข้าทำประตูแบบนี้นะนายจะต้องโจมตีแบบไหนอะไรยังไงดิมาเรียก็โอเคเข้าใจแต่ก็อืมกูคงไม่ได้ลงนึมั้งคงไม่ได้ลงหรือเปล่าอะไรเพราะว่าอย่างที่เราต้องทราบกันดีนะครับว่าอาร์เจนตินาเนี่ย มีคนเก่งๆเยอะมีเด็กเทพๆเยอะนะครับพร้อมที่จะมาเสริมมาแทนกันได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ เว้นแต่เมสซี่นะที่ไม่มีใครแทนได้นะ <laughs> แต่ดิมาเรียเนี่ยคือเขาก็เขาพูดไว้ว่าเขาก็แบบไม่ได้คิดว่าเขาจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับแต่ก็ดูว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องลงทางขวานะเพราะว่า โค้ชเขาว่ามาอย่างนี้แต่พอกลับกลายเป็นว่าลงสนามจริงสโคลารีจับดิมาเรียไปยืนฝั่งซ้าย ดิมาเรียก็ เอาจริงดิคือคือไม่ใช่ตำแหน่งที่ผมถนัดนะจานไม่ไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่รู้กันคือมันมันเป็นมันเป็นปีกประเภทที่ว่าตัดเข้ามาในแล้วยิงนะครับเท้าขวาไม่ใช่เท้าที่ดิมาเรียถนัดนะครับแล้วจะโจมตียังไงดิมาเรียก็คงยังนึกภาพไม่ออกนะฮะทีนี้เนี่ยสโคลารี่ก็เลยเห็นดิมาเรียกำลังงงอยู่ก็เลยมา ชี้แจงแถลงไขนะครับว่าเฮ้ยนี่แหละ คือแผนเซอร์ไพรส์ฝรั่งเศสเซอร์ไพรส์มึงด้วยเซอร์ไพรส์ฝรั่งเศสด้วยนะ คือเราจะโจมตีฝรั่งเศสแบบนี้นะฮะเราจะเราจะแบบนี้โดยใช้ดิมาเรียเนี่ยเป็นอาวุธหนักในการโจมตีฝรั่งเศสในช่วงครึ่งแรกจนถึงต้นครึ่งหลังนะครับซึ่งมันได้ผลได้ผลจริงๆได้ผลแบบเนียนตาเลยถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักดิมาเรียเนี่ยคนที่แบบเป็นคนดูบอลอยู่แล้วแต่ไม่ได้แบบว่าติดตามดิมาเรียอะไรมากมายแทบดูไม่ออกเลยนะครับว่านั่นเป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัดของดิมาเรียดิมาเรียเล่นดีมากบอล บอลในเกือบทุกโมเมนตัมของช่วงครึ่งแรกแล้วก็มาต้นครึ่งหลังเนี่ยฝากไว้กับดิมาเรียหมดทุกลูกเลยนะแล้วดิมาเรียนี่แบบกระชากและทำลายแนวรับของฝรั่งเศสเป็นชิ้นๆเลยนะครับ เป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้นะครับและพอหลังจากเปลี่ยนดิมาเรียออกไปนะครับซึ่งก็ช็อกเหมือนกันนะครับว่าเอ้าเล่นดีขนาดนี้เปลี่ยนได้ไงวะแต่เอาอีกคนนึงลงมาแทนครับชื่ออาคุน่าอะไรไงครับอาคุนย่าหรืออาคุน่านี่แหละครับที่ลงมาแทนตัวตันๆหน่อย เกือบกลายเป็นว่าอาร์เจนตินานี่คือพิษสงหายไปเลยนะความอันตรายความวูบวาบความอะไรคือแบบไอ้ตัวนี้แทนดิมาเรียไม่ได้เลยนะซึ่งผมคิดเลยว่าถ้าเกมนี้แพ้ก็แพ้เพราะโค้ชนี่แหละ คือแบบเขาตัดสินใจผิดที่เปลี่ยนดิมาเรียออกฮะคือแล้วดิมาเรียก็ยังไม่ดูยังดูไม่เหนื่อยด้วยยังดูแบบเล่นได้สบายๆอยู่เลยแล้วเกมกำลังได้เปรียบพอเปลี่ยนดิมาเรียออกปุ๊บเกมกลับกลายไปเริ่มสูสีพอเริ่มสูสีปุ๊บกลายเป็นว่าทีนี้ฝรั่งเศสเริ่มได้เปรียบแล้วประธานเป้กลายเป็นร่างทองนะฮะแล้วก็พาอาร์เจนตินางานเข้า แล้วก็เกือบแพ้เกือบแพ้เพราะประธานเป้คนเดียวเนี่ยต้องบอกเลยว่า ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนดิมาเรียออกนะ ให้ดิมาเรียเล่นไปตลอดรอดฝั่งนะครับอาจจะไม่ได้จบแบบต้องลุ้นจนเยี่ยวเหนียวขนาดนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าดิมาเรียวันนั้นเล่นดีมากๆดิมาเรียนี่ถือว่าร่างทองมากๆเลยนะครับวันนั้นยังงงอยู่เลยว่ามันไปโกรธอะไรกับผู้กับโค้ชหรือเปล่าว่าทำไมโค้ชถึงเปลี่ยนมึงออกว่านะฮะก็นะครับเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับว่าสุดยอดจริงๆกับดิมาเรียนะครับซึ่งเป็นปีกที่เราก็ ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ดีในตำแหน่งนั้นนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีฟอร์มการเล่นเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนก็แล้วแต่เขาก็ยังคงรักษามาตรฐานของเขาได้ดี เสมอต้นเสมอปลายครับสำหรับอังเคล ดิมาเรียสุดยอดปีกแชมป์โลกทีมชาติอาร์เจนตินาครับ